ผมเห็นเยอะครับในสังคมทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊ง บ้านช่องแทบไม่มีใครอยากไปปฏิสัมพันธ์ไม่มีใครอยากไปคุยด้วยครับ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่คิดอยากที่จะลุกขึ้นมาใหม่ สังคมเขาให้โอกาสหมดแล้วครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ เพราะไม่ให้โอกาสตัวเอง ก็ลองลองปรับดูนะครับ เผื่อเราจะได้มีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ ผมว่าถึงแม้มันจะอาจจะยังเห็นผลช้า แต่เราก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองนะครับ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนตัวเองได้เร็วที่สุดนั่นแหละครับ มันก็จะเริ่มค่อยๆสร้างพลังบวกให้กับคนอื่นที่เขามองมาที่เรา เราอย่าไปใจร้อนและไปเร่งว่าคนอื่นต้องมาเห็นใจเรานะวันนี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรานิสัยแย่มากี่ปีแล้วเราก็ต้องคิดเอานะครับ ไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเหมือนกินยาผิดขวด แล้วก็จะมาบอกว่าขนาดฉันดีแล้วสังคมยังไม่ให้อภัยฉันสังคมยังไม่ดีกับฉันวันไหนที่สังคมเขาเห็นคุณว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะดีกับคุณเองแหละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube ช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำเรื่องราวต่างๆออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาชีพการเลี้ยงวัวจะไปในทิศทางใด แนะนำแนวโน้มธุรกิจที่ควรจะลงทุนในอนาคต แนะนำแทคติกในการ ทำธุรกิจว่ามีแนวทางการทำอย่างไรที่จะทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตนะครับ ก็มีท่านผู้ชมนะครับได้ให้ความสนใจเข้ามารับชมรับฟังและก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นว่าท่านผู้ชมณวันนี้ได้ตระหนักและได้ตื่นตัวในเรื่องของการสร้างอนาคตให้กับตัวเอง หาหลักประกันให้กับชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผม ช่วยให้คำแนะนำนะครับว่า ในขณะที่ชีวิตเราวิกฤตไม่ว่าจะเป็นการขัดสนเรื่องของเงินทอง อาชีพ ที่ลงทุนไปก็ล้มเหลว ธุรกิจก็งอนแง่น เราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะ ผ่านวิกฤตนั้นไปได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนณขณะนี้อาจจะประสบกับเรื่องของวิกฤตของชีวิตอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วิกฤตเรื่องของทางการเงิน วิกฤตเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ แล้วเราจะทำอย่างไรที่เราจะก้าวข้ามปัญหาต่างๆนั้นไปได้ วันนี้ผมจะนำแนวคิดนำวิธีคิดที่ผมใช้ในการพัฒนาตัวเอง และก็สามารถที่จะประคับประคองชีวิตความเป็นอยู่ของผม ให้สามารถที่จะก้าวข้ามวิกฤตต่างๆไปได้นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า เราเป็นคนนิสัยอย่างไร วันนี้การที่เราเจอวิกฤตหลายๆคนก็ชอบที่จะบ่นว่าไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นหยิบยืมเงินทองเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง มีแต่คนหลีกหนี การช่วยเหลือจุนเจือต่างๆ ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใคร ธุรกิจ ค้าขายต่างๆก็ไม่ได้ดีซบเซา จะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะขาดทุน ทำไมผมถึงอยากให้ท่านผู้ชมลองกลับไปสำรวจดูตัวเองนะครับ เพราะว่าการที่เราจะสามารถที่จะกลับมาลุกและยืนใหม่ได้ เราจะต้องเป็นคนที่ ทุกคนเห็นแล้วเขาสงสาร คนเขาเห็นแล้วเขาอยากที่จะช่วยเหลือ คนเขามองมาที่เราแล้วเขาอยากจะอุดหนุนเรา หลายๆคนทำไมถึงไม่สามารถที่จะกลับมายืนใหม่ได้ ไม่ว่าคุณจะร้องแรกแหกกระเชยยังไง ก็ไม่มีใครสนใจและไม่มีใครเหลียวแลคุณเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาในการประพฤติปฏิบัติตัวเองครับ เพราะว่าพื้นฐานของการเป็นคนที่นิสัยดีนั้น มันจะเป็นที่รักของทุกคนเสมอ ไม่ว่าเวลาที่คุณจะลำบากยากเข็นอย่างไร โดยส่วนใหญ่จะมีคนที่คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ ท่านผู้ชมลองสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราได้ยินเรื่องราวต่างๆ ผ่านหน้าจอทีวี ผ่าน YouTube ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ บางครั้งเราจะเห็นคนที่ต่อสู้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นไม่มีเงินส่งลูกเรียน ต้องไป แบกหามไปเป็นกรรมกรก่อสร้างไปหาบเล่แผงลอย ทำงาน ดึกดึกดื่นดื่นสู้ชีวิตบากบั่นชีวิต เพื่อที่จะให้มีเงินนั้นได้ส่งลูกเรียน หลังจากที่เรื่องราวเหล่านี้ถูกถ่ายทอดออกไปผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ กลับมีคนช่วยเหลือบริจาค เพื่อที่จะให้เขาเอาไปต่อสู้ชีวิต เพื่อให้เขาเอาไปประกอบอาชีพและก็มีเงินที่จะส่งลูกเรียน ถามว่าทำไมสังคมถึงให้ความช่วยเหลือ เพราะเมื่อสังคมเห็นความตั้งใจจริงของเขา เห็นความพยายาม สังคมก็อยากที่จะให้โอกาสสำหรับคนที่ต่อสู้ชีวิต แต่หลายๆคนไม่ว่าคุณจะประกาศตัวยังไงขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ เพราะอะไร ท่านผู้ชมลองมองสิครับว่าในสังคมสมมุติว่าเราอยู่ในหมู่บ้าน เราเห็นบางคนยากจนมาก แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติตัว มันไม่น่าที่จะช่วยเหลือเลย เช่น กินเหล้าเมายา เวลาที่เมาเหล้ามาก็ทุบตีลูกเมียดุด่าตะคอก พูดเสียงดังโวกเวกโวยวาย สังคมที่ไหนเขาจะอยากช่วยเหลือคนประเภทนี้ครับ เวลาที่ได้เงินมาไปทำงานได้ ก็มาซื้อเหล้าสูบบุหรี่สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แต่เวลาที่ไม่มีเงินก็ทำตัวมอซอทำตัวยากจน ทำอยากจะให้คนสงสาร มันก็ไม่มีใครสงสารหรอกครับ เพราะว่าเขาเห็นวิถีชีวิตการประพฤติปฏิบัติตัว บางคนเวลาที่หลายๆคนก็เป็นคนที่ชอบนินทาชาวบ้าน ไม่ว่าเข้าวงไหน ถ้าไอ้คนคนนี้ไป รู้ทุกเรื่องในสังคม ไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องตัวเอง ถามว่าใครเขาจะอยากปฏิสัมพันธ์และอยากจะช่วยเหลือคนที่ปากไม่มีหูรูดแบบนี้ บางคนก็ขี้เหนียว ไม่มีน้ำใจกับใครเลย ใครจะหยิบยืมจะไหว้วานทำอะไร ไม่ยอมให้ใครไม่ช่วยเหลือใครเลย แล้วเวลาที่ตัวเองตกทุกข์ยากลำบากใครเขาจะมาอยากช่วยเหลือครับ บางคนก็ขี้อิจฉาริษยา เห็นใครได้ดีกว่า ให้ร้ายกล่าวโทษเขาหมด ถามว่าความลับมันไม่มีในโลกครับ คุณจะทำอะไรที่ไม่ดี สักวันหนึ่งความลับของคุณมันก็จะถูกปรากฏ หรือบางครั้งมันไม่ใช่ความลับหรอกครับ มันเป็นนิสัยและสันดานคุณที่เป็นคนที่เอาง่ายๆคือนิสัยไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นนินทาคนอื่น ดื่มเหล้าชอบตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก แต่เวลาที่ตัวเองตกระกำลำบาก ก็ทำตัวอยากจะให้คนสงสาร มันไม่มีใครไปสงสารคุณหรอกครับ เพราะว่าพื้นฐานเขาเห็นคุณอยู่แล้วว่าตัวนิสัยคุณเป็นอย่างไร จะไปทำมาค้าขาย ค้าขายอะไรมันก็ไม่มีใครไปซื้อหรอกครับ เพราะว่าแค่เขาเห็นหน้าเนี่ย มันก็บอกยี่ห้อแล้วว่าคนคนนี้นิสัยอย่างไร ถามว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมฟัง เพราะว่าหลายๆคนอยากที่จะกลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่ อยากจะลืมตาอ้าปาก ผมก็เลยอยากจะให้สำรวจตัวเองก่อน ถ้าเรามีนิสัยที่ไม่มีมิตรภาพกับใคร พยายามกลับไปปรับปรุงตัวเองก่อนนะครับ ณ วันนี้ถ้านิสัยยังแย่ๆอยู่ ไม่มีใครเขามาช่วยเหลือคุณหรอกครับ ต่อให้คุณมีเงินมาลงทุนคุณก็เจ๊งครับ เพราะมันไม่มีใครมาอยากอุดหนุนกับคนที่นิสัยไม่ดีหรอกครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะนิสัยดีได้ เราต้องค่อยๆที่จะบ่มเพาะตัวเอง เราจะทำได้ยังไงล่ะ ก็ไปดูสิครับว่า ก็ลองมองกลับไปในสังคมครับ ทำไมคนคนนี้เขาถึงมีแต่คนอยากช่วยเหลือ ทั้งๆที่เขาไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลย เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา แต่ทำไมคนเลื่อมใสและศรัทธา คนส่วนใหญ่เขาจะศรัทธาในความดีของคนครับ แต่คนประเภทที่วิกฤตหรือลำบากนี้นะครับ จะชอบไปเลื่อมใสศรัทธาคนที่มีตำแหน่ง คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ คนที่มีเงินทอง เวลาที่เห็นใครที่ประสบความสำเร็จหน่อย เช่นมีตำแหน่งมีอำนาจมีเงินทอง จะอวยเขาเหลือเกินในคนประเภทนี้นะครับ แต่เวลาที่ตัวเองตกระกำลำบาก มันไม่มีใครเขามาดูคุณหรอกครับ เพราะว่าเขาเห็นนิสัยคุณว่า เวลาที่เห็นใครดีมีตำแหน่งหน่อยใหญ่โตหน่อยก็ไปอวยเขาไปส่งเสริมเขา แต่ไอ้คนที่เวลาที่เขายากลำบาก คนที่เขาอยากขอความช่วยเหลือ หรือคนที่เขาขยันขันแข็ง ไม่เคยจะไปสนใจคนประเภทนี้หรอกครับ แล้วทีนี้พอเวลาตัวเองลำบากขึ้นมา สังคมเขาเห็นอยู่แล้วว่าเรานิสัยอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะลุกขึ้นมาใหม่ กลับไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพราะอะไร ถามว่าวันนี้คุณมีสามีภรรยาไหม คุณมีลูกไหม พี่น้องคุณมีไหม การที่เราจะอยู่ในสังคมได้เนี่ย มันจะมองเป็นองค์รวม ต่อให้คุณดีแค่ไหนแต่ญาติโกโหติกาคุณครอบครัวคุณเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง สังคมเขาไม่อยากมาข้องแวะหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆบ่มเพาะค่อยๆสอน สอนสามีภรรยา สอนลูกเรา สอนครอบครัวพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราค่อยๆสอนไปครับ ปากเปียกปากแฉะไปเรื่อยๆ เพราะอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสศรัทธาหรือว่าน่ารักของสังคม มองเข้าไปมันก็จะเจริญหูเจริญตา แล้วใครๆเขาก็อยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วย อะไรที่มันจะเป็นเรื่องของการเป็นคนที่สังคมเขาอยากคุยด้วย หรือมีมิตรภาพที่ดี ก็เรื่องการที่ไม่พูดนินทาให้ร้ายใคร การไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ การไม่อวดเบ่ง ไม่พูดจาเลอะเทอะ ไม่พูดจากระโชกโคกหาก การนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจให้กับสังคม คิดบวกอะไรพวกนี้ครับ เรื่องพวกนี้มันเป็นการเสริมให้เราดูมีคุณค่าในในสังคมในสายตาคนอื่น ผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่อยู่ภายในตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ครับ แค่พูดออกไปเนี่ย เราก็มะนาวไม่มีน้ำแล้วใครเขาอยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วยคิดเอานะครับ ผมว่าท่านผู้ชมมองออกนะครับ เห็นพฤติกรรมพวกนี้ครับ ถามว่า คนเรา คิดที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่สิ่งแรกก็คือ ให้มีให้มิตรภาพสำหรับคนอื่นบ้าง ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเรา มีน้ำใจกับเขา แล้วคนอื่นเขาก็อยากจะคุยกับเราด้วยนะครับ ผมเห็นเยอะครับในสังคม ทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊ง บ้านช่องแทบไม่มีใครอยากไปปฏิสัมพันธ์ไม่มีใครอยากไปคุยด้วยครับ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากๆนะครับสำหรับ คนที่คิดอยากที่จะ ลุกขึ้นมาใหม่สังคมเขาให้โอกาสหมดแล้วครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เพราะไม่ให้โอกาสตัวเอง กลับไปโทษสังคมว่าวันนี้สังคม ไม่ไม่ช่วยเหลือสังคม อิจฉาเราก็ลองลองปรับดูนะครับเผื่อเราจะได้มีอะไรที่ดีขึ้นนะครับผมว่าถึงแม้มันจะ อาจจะยังเห็นผลช้าแต่เราก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองนะครับเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนตัวเองได้เร็วที่สุดนั่นแหละครับมันก็จะเริ่มค่อยๆสร้างพลังบวกให้กับคนอื่นที่เขามองมาที่เรา เราอย่าไปใจร้อนและไปเร่งว่าคนอื่นต้องมาเห็นใจเรานะวันนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเรานิสัยแย่มากี่ปีแล้วเราก็ต้องคิดเอานะครับไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเหมือนกินยาผิดขวดแล้วก็ จะมา บอกว่าขนาดฉันดีแล้วสังคมยังไม่ให้อภัยฉันสังคมยังไม่ดีกับฉันอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับทำดีไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปถามหรอกว่าจะ ได้รับการตอบรับจากสังคมเมื่อไหร่ วันไหนที่สังคมเขาเห็นคุณว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดีกับคุณเองแหละครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่ต้องซื้อหาแต่มันอยู่ในตัวเรา และมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ด้วย ก็ฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ เจอวิกฤตอยู่และก็อยากที่จะลุกขึ้นมาใหม่นะครับไม่สายที่เราจะกลับมายืนใหม่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้มีสิทธิ์ที่จะกอบกู้วิกฤตชีวิตตัวเองได้นะครับช่อง MANA SRICHAN ขอให้กำลังใจสำหรับคนที่สู้ชีวิตนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ